สวัสดีครับก็เจครับเป็น Business Development Manager ครับ
เดี๋ยวขอแบบว่านั่งให้เสร็จก่อน
ขอนั่งให้เสร็จก่อน
รีบอะไร
สวัสดีครับเจครับ
เดี๋ยวให้เขาถาม
อ๋อนั่งนี่ก่อนอ๋อยังไม่ต้องเหรอ
สวัสดีค่ะ
ดีครับเจครับ Business Development อ๋อสวัสดีเฉย
พี่อาร์มเหนื่อยแล้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวเองหน่อยค่ะ
ดีครับเจครับเป็น Business Development Manager ครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อเบนนะคะ Business Admin ค่ะ สวัสดีค่ะ
ชื่อสมุกนะคะเป็น Business Development ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อมะเหมี่ยวนะคะทำตำแหน่ง Business Development ค่ะ
สวัสดีค่ะ ไข่มุกนะคะ Business Admin ค่ะ
ค่ะ ชื่อกิฟนะคะ เป็น Business Admin ค่ะ
ตัวตึงเลย เมื่อคืนหนักไปหน่อย
ตึงเลย คอเนี่ยตึง
เริ่มตั้งแต่การตอบแชทลูกค้านะคะ เสนอบริการ แก้ปัญหาเบื้องต้นให้ลูกค้า แล้วก็ทำใบเสนอราคา ใบวางบิลนะคะ เช็คอีเมล ส่งยอดให้ทางฝ่ายบัญชีนู่นนี่นั่นเยอะมากเลยค่ะ
หลักๆก็คือการคุยกับลูกค้าแล้วก็ทำแผนค่ะ
ตอบไลน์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 อย่างเดียวค่ะ
โทรหาลูกค้า ตามงานลูกค้า แล้วก็คุยกับทีมค่ะ
แล้วก็มีการโทรหาลูกค้าค่ะ ทั้งลูกค้าเก่าแล้วก็ลูกค้าใหม่
คอย follow up อย่างเงี้ยครับทีมเนาะก็ manage ทีมอะครับ
เริ่มทำงานตั้งแต่ 9 โมงเลยค่ะ แบบ 9.00 น. ปุ๊บ คือแบบเริ่มตอบแชททันทีเลยค่ะ
เริ่มงานตั้งแต่9โมงเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ก็คือต้องมาถึงก่อน9โมง
ไม่จริงค่ะ
เริ่มงาน 9 โมงเราสามารถพิมพ์ตอบไลน์ในโทรศัพท์ได้ แม้ว่าเราจะอยู่บน BTS เราก็ต้องตอบไลน์ได้
ตั้งแต่เริ่มเปิดคอมนี่คือ9โมงเลยไหมคะเป๊ะเลยไหม
พูดได้ไหมคะพี่จี แล้วแต่ช่วง peak time แบบว่ารถติดวันจันทร์วันศุกร์อะไรอย่างงี้ค่ะ
ก็9โมงบ้าง9โมงครึ่งบ้างก็แล้วแต่ค่ะแล้วแต่ช่วงว่าเรามีงานด่วนหรือไม่ด่วนนะเราก็ manage เวลาอย่างเงี้ยครับแต่ละวันก็แล้วแต่ค่ะแล้วแต่วันนะบางวันก็เช้าหน่อยก็มีฮะลูกค้าทักมาอะไรอย่างเงี้ยครับก็อาจจะตั้งแต่8:30ผมก็ตื่นแล้วอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ตื่น8:30ถึงกี่โมง
ก็หมายถึงว่าวันที่ work from home นะครับผมก็8:30 9โมงผมก็ standby แล้ววันที่มาออฟฟิศผมก็ส่วนใหญ่ก็มาประมาณ8:50 8:59อย่างเงี้ยครับ
ก็มาไวกว่า 10 โมงค่ะ
เพื่อนร่วมงานที่นี่น่ารักมากๆค่ะกอไก่ล้านตัว ทุกคนน่ารักมากแล้วก็แบบใจดี friendly มากกันทุกคน
เพื่อนร่วมงานก็ดีๆทั้งนั้นเลยนะคะทุกคน
เพื่อนร่วมงานที่นี่นะคะ ถ้าเป็นแบบว่าทั้งบริษัทเลยอ่ะก็จะเหมือนเน้น entertain เน้นสนุกการ entertain กันเองค่ะ
น่ารักน่ารักทุกคนทุกคนแบบนิสัยดี
ไม่สนิทก็สนิทได้อะงงปะ
จริงๆต้องบอกว่าเพื่อนร่วมงานในทีมอะครับน้องๆก็จะมีสไตล์ที่แตกต่างกันค่อนข้างเยอะเนาะก็มีทั้งเป็นสายที่เป็นสายแบบเฮฮารั่วๆหน่อยเงี้ยครับมี energy ล้นๆหน่อยเงี้ยครับก็มีเนาะแล้วก็บางคนก็จะเป็นสายแบบว่าชอบดื่มเงี้ยครับก็อยากจะไปเที่ยวตอนกลางคืนก็เหมือนแนะนำได้หมดเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
เจสายอะไรครับ
เราก็เป็นทุกสายละฮะ แต่ว่ามีสายเดียวไม่สายคือมาทำงานไม่สาย
เป็นอักษรย่อแล้วกันเนาะเป็นแบบมมแล้วกันนะคะ แบบไม่มีใครรู้แน่นอนชื่อนี้
พูดได้ไหมคะอยู่แถวๆเนี้ยแบบอักษรย่อมมอะไรอย่างเงี้ย
วันนั้นไปดื่มด้วยกันนะคะ แล้วชีก็เมาค่ะทุกคนไปนอนอยู่ที่อนุสาวรีย์แล้วก็แบบแม่ก็โทรมาแบบลูกอยู่ไหนอะไรอย่างเงี้ยแบบ
แม่โทรตามนะคะล่าสุดจนแม่จะให้ไปนอนที่สอนอเลยไปรับเอง
อนาถมากค่ะคนนี้อักษรย่อนะคะอักษรย่อไม่สามารถบอกชื่อเต็มได้จริงๆ
มันคือดิฉันเหรอคะมมคือดิฉันเหรอคะ
จำอะไรไม่ได้แล้วสินะ
ดิฉันไม่รู้ตัวเลยค่ะว่าดิฉันเคยไป
รู้ตัวได้
อนุสาวรีย์
มันจะมีอยู่กิจกรรมหนึ่งค่ะ เราอยู่ที่ออฟฟิศเนี่ยแหละแล้วเราก็มีแบบการแสดงกันอยู่ดีๆอ่ะมันมีคนแบบกิ้งอยู่ข้างๆ ขอแนบลิงก์นะคะ
เราก็มองว่าแปลกๆคือน่ารักค่ะ
จะมีอีกคนนึงนะคะ แบบฉายาในทีมก็คือเด็กอ้วนค่ะทุกคนแต่ว่าคนนี้คือแบบตัวจี๊ดของกลุ่มเลยนะคะ คือกินเก่งมาก อุ๊ยเขาแบบเลิกลากเองอ่ะทุกคนคือเรายังไม่ได้เอ่ยชื่ออะไรเขาเลยนะคะ เรื่องชาไข่มุกเนี่ยคือทุกอาทิตย์จะต้องได้ชาไข่มุก1แก้วนะคะแบบ
แล้วพอวันไหนไม่สั่งชานมให้เป็นไง
งอแงหนักมากแบบตัดพ้ออะไรอย่างเงี้ยคือตาขวางตาแข็งใส่น้องแล้วทำไมไม่สั่งให้พี่อะไรอย่างงี้
จะพูดคล่องขึ้นเยอะ
มันก็จะมีอยู่คนนึงแบบว่าเวลาเราออกไปหาลูกค้ากันแล้วก็จะแบบคือกำลังแบบว่าคุยกับลูกค้าอยู่แล้วก็ถามลูกค้าว่าแถวนี้มีอะไรกินไหมคะ
เขาอาจจะคิดถึงน้องๆหรือเปล่า
อ๋อเป็นห่วงน้อง
อีกคนนึงอะพี่ไข่มุกค่ะทุกคนคือแบบถือศีลห้าถือพรหมจรรย์เวอร์นุ่งขาวห่มขาวทุกคน เป็นแม่พระประจำกลุ่มนะคะ คืออย่างเราอะเคยเจอแบบเอ้ยงานแล้วแบบโมโหอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเขาก็จะแบบว่าไม่เป็นไรนะน้องเบนทุกคนก็แบบเขาอาจจะไม่มีความสุขมาก่อนเขาก็เลยมาทำกับเราแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยคือไม่ต้องไปแบบอินตามนะ คือธรรมะธรรมโมหนักมาก
มีคนบอกว่าเราเป็นแม่ชีอะจริงป่ะครับ
ไม่จริงเขาก็พูดไป
จริงๆการทำงานที่นี่ค่อนข้างให้อิสระนะคะทำงานได้แบบตามใจเลยแบบอยากทำอะไรก็ทำ ไม่ทำก็ไม่ต้องทำ
ที่เนี่ยก็เป็นที่ทำงานในฝันนั้นที่แบบทำงานไปด้วยกันแต่ว่าเวลาที่เราผ่อนคลายกันเราก็เต็มที่กันนะคะเราก็รู้สึกว่าเราได้เรียนรู้เขาบอกว่าถ้าเรามีหัวหน้าที่ดีอ่ะ มันจะเก่งเขาจะทำให้เราเก่งอ่ะเราก็รู้สึกว่าเราก็เก่งขึ้นตลอดตลอดนี่ก็คือ CEO Sensitive น้ำตาไหลแล้วนะ
ก็จริงๆบริษัทเนี้ยครับเป็นบริษัทที่เหมือนให้เราได้พัฒนาเนาะในหลายๆเรื่องอะครับแล้วก็เราก็มีทีมที่เป็นเหมือนโค้ชที่ไว้สอนในเรื่องของการตลาดนะครับสำหรับคนที่จะเข้ามาเนี่ยบางทีไม่จำเป็นต้องมีความรู้เลยเนาะแต่เราก็มีทีมที่จะมาสอนให้คุณมีความรู้เพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ความรู้ที่ได้เนี่ยมันก็จะต่อยอดได้ในหลายๆเรื่องในอนาคตด้วยครับ
ตึง
ตึงตึง
ตัวตึงชอบที่นี่มากเพราะว่าแบบเพื่อนร่วมงานคือดีแบบว่าพูดคุยง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็สนุกสนาน
อย่างเช่นเวลาเข้างานอะที่อื่นอะเขาจะมีให้เช็คชื่อไม่ได้มาโทรเช็คตอน 9:30 ว่าโอเคทำไปถึงไหนแล้วหรือ 5:50 ทำงานอยู่ไหมอันนี้ค่ะจะไม่มีเพราะเราก็เชื่อใจกันด้วยค่ะว่าทุกคนอะเต็มที่กับการทำงานของทีม
ก็คือการที่เราจะต้องพูดคุยทั้งลูกค้าทั้งในทีมว่าแบบคือเราจะต้องพยายามหาตรงกลางอะค่ะให้ สบายใจด้วยกันทั้งคู่ความท้าทายมันก็คือการที่เราจะต้องดิว กับ คน
คิดว่าเป็นการเดาอารมณ์คนพอเราอย่างถ้าเป็นตำแหน่งเนี้ยค่ะการทำงานก็คือมันจะต้องคุยกับลูกค้าอยู่ตลอดเราไม่สามารถล่วงรู้ได้เลยว่าแบบอารมณ์เขาในตอนนั้นอะเป็นยังไงหรืออารมณ์เราเป็นยังไง
สื่อสารกับลูกค้าแล้วก็คนในทีมอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือท้าทายที่ว่าลูกค้าอยากได้งานเร่งแต่ว่าทีมก็งานแน่นแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะต้องแบบว่าอยู่ตรงกลางอะว่าจะช่วยเขาแก้ปัญหายังไงดีให้ลูกค้าก็ได้งานทันทีมก็ได้งานทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือเราทำงานกับคนนะคะการที่เราคุยเนี่ยก็จะแตกต่างกันไปก็จะมีลูกค้าที่ดีน่ารักก็มีค่ะที่เราคุยไปแล้วเราก็ยิ้มได้หัวเราะได้กับลูกค้าที่ทำให้เราแบบถอยออกมาก้าวนึงแล้วก็ฟอร์มสติก่อนนะแล้วก็กลับเข้าไปทำงานใหม่
ก็จริงๆน่าจะเป็นการที่เราเหมือนต้องวางแผนในการที่จะพัฒนาบริษัทของเราอะครับให้มียอดขายมากขึ้นเนาะให้บริษัทโตขึ้นอย่างเงี้ยครับเราก็อาจจะต้องเหมือน มีการตั้ง target หรือว่าวางแผนการทำงานของทีมอย่างเงี้ยครับแล้วก็อาจจะเหมือนพยายาม lead ลูกค้าเข้ามาเพื่อเป็น base ให้กับบริษัทเนี่ยครับโชคดีมากๆที่แบบเรามีหัวหน้าที่ดีด้วยให้คำปรึกษาที่ดีอย่างเงี้ยครับเนาะร่วมกันวางแผนไปด้วยกันนะครับก็ทำให้งานมันราบรื่นมากขึ้นนะครับ
เชโด อยากทำคอนเทนต์ค่ะ
งั้นขอหนึ่งมุกเสี่ยวเอาไว้จีบหนุ่ม
ถึงจะไม่ใช่เบนเทนแต่ก็รักเธอเช้าเย็นนะจ๊ะ
Creative Producer ที่นั่งอยู่ตรงนั้นนะคะ อยากจะนั่งอยู่ตรงนั้นนะคะ
ลองคิดชื่อ EP นี้ให้หน่อยค่ะ เอาแบบคนอ่านแล้วแบบต้องกดเข้ามาดูคลิปนี้เลย
อ๋อเราเป็นอะไรดีอะอะไรดีอะทุกคนช่วยคิดหน่อยดิ
ไม่ต้องเป็นหรอก <laughs>
ไม่ได้เป็นละ
ไม่ได้เป็นแล้วเหรอ
ไม่ผ่านไม่ได้สัมภาษณ์
ไม่ได้เป็นแล้ว
ก็อยากทำตำแหน่ง CEO อยู่นะคะ
โอ้ย
ก็คือจะไม่จะพาทุกคนแบบดื่มอย่างเดียวเลย
ธุรกิจอะไรคะธุรกิจอะไรคะ
ดื่มน้ำ
เวลาทำงานดื่มได้ไหม
ดื่ม
อยากเป็นคอนเทนต์ค่ะ
คอนเทนต์ขายดีเวอร์
งั้นขอมุกเสี่ยวเอาไว้จีบ คนที่เราชอบ
ขอหาก่อนนะแป๊บนึง พยายามหามุกเด็ด แต่ลืมไปว่าเราเด็ดกว่า
จริงๆก็อยากเป็น ad ops เหมือนกันฮะ ใช่ฮะ เพราะว่าเราจริงๆเราวางแผนการตลาดให้ลูกค้าเนาะเราก็อยากจะรู้ detail ในการเหมือนทำ ad ops ด้วยอย่างเงี้ยครับ
แปลว่า ad ops เนี่ยเขาอยู่กับตัวเลขเยอะ
ได้ครับ
สูตรคูณแม่12
12 1 12 12 2 24 12 3 36 12 4 48 12 5 6 10ได้อยู่ฮะ
ครีเอทีฟค่ะ
งั้นให้ลองคิดชื่อ EP นี้นะคะเอาแบบคนอยากกดเข้ามาดูคลิปนี้เลย
แบบน่าเสียดายคนตายไม่ได้ปัง
ลูกค้าคือพระเจ้าห้ามงอแงนะ
ซื้อเยอะแถมเบอร์ ซื้อเสมอแถมจ่ายเอา9พอดี
ทำงานเครียดดื่มเหล้าไม่ทำดื่มเหล้า
ทุกการเติบโตย่อมปวดหลังเสมอ
ถ้าคิดจะปังคิดถึง Go Online ครับ
โอ้โหไม่เกี่ยวกับตำแหน่งได้ไหมคือมุกอะไปฟังอยู่ประโยคนึงแล้วแบบโอเคชอบอะแต่ว่ามันเกิน9งั้นเกิน9แล้วเนาะ คนจนที่สุด ไม่ใช่คนที่ไม่มีเงิน แต่คือคนที่ไม่มีใครค่ะ
ค่ะก็สำหรับใครที่สนใจที่จะมาร่วมทีมกันนะคะ ก็ขอแค่คุณเนี่ยเป็นคนที่ชอบเปิดรับสิ่งใหม่ ๆนะคะ แล้วก็มีใจในรักในการแบบให้บริการนะคะ แล้วก็อดทนก็สามารถมาร่วมทีมกันได้นะคะ
ก็ถ้าใครอะค่ะรู้สึกว่าดู EP นี้จบแล้วก็ได้แล้วรู้สึกว่าจริตเราเข้ากันก็มาจอยๆกันได้มาจอยๆ feel เลยค่ะ เพราะว่าที่เนี่ยบอกเลยว่าจะเต็มเปี่ยมไปด้วยความรู้ความสามารถประสบการณ์แล้วก็ความสนุก แบบเนี้ยค่ะ
ก็อยากจะชวนทุกคนนะคะให้มาสมัครงานที่บริษัทนี้นะคะลองมาเรียนรู้พฤติกรรมแปลกๆของพนักงานท่านอื่นซึ่งถ้าคุณไปที่อื่นอ่ะรับรองได้ว่าไม่มีใครแปลกแน่นอนถ้าอยากได้อะไรที่แปลกใหม่ก็ มาสมัครงานที่บริษัทนี้นะคะ
ถ้าเกิดว่าใครชอบในการทำงานแบบรูปแบบเอเจนซี่หรือว่าแบบชอบการทำงานที่สนุกสนานนะคะ ก็สามารถเข้ามาร่วมงานกับเราได้เลย ที่นี่คือ มันดีนะ แต่คิดดีๆ เอ้ยไม่ใช่
ขอแค่มีความมั่นใจมีความตั้งใจจริงๆนะครับในการที่จะเข้ามาทำงานเนาะก็ทางบริษัท Go Online ก็ยินดีมากๆเลยครับ
ค่ะ ก็ขอเชิญชวนนะคะไม่ว่าจะเป็นเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่อยากมาร่วมงานกับเรา ก็ไม่ต้องลังเลเลยค่ะ เข้ามายื่นเรซูเม่สมัครกันได้ก่อน แต่ถ้าเราไม่ยื่นอ่ะ เราก็มีแต่ไม่ได้ค่ะ